เจริญอิทธิบาทสี่ เพื่อละอุทธัมภาคิยสัญโยชน์ ภิกขุทั้งหลาย อุทธัมภาคิยสัญโยชน์ห้าประการเหล่านี้ ห้าประการเป็นอย่างไร คือ รูปราคะ อรูปราคะ มานะ อุทธัจจะ อวิชชา ภิกขุทั้งหลาย เหล่านี้แล อุทธัมภาคิยสัญโยชน์ห้าประการ ภิกขุทั้งหลาย อิทธิบาทสี่อันภิกขุพึงเจริญเพื่อความรู้ยิ่ง เพื่อกำหนดรู้ เพื่อความสิ้นไป เพื่อละ อุทธัมภาคิยสัญโยชน์ห้าประการเหล่านี้ ภิกขุทั้งหลาย อิทธิบาทสี่เป็นอย่างไร คือ ภิกขุในธรรมวินัยนี้ ย่อมเจริญอิทธิบาทอันประกอบด้วยฉันทสมาธิ และประธานสังขาร ย่อมเจริญอิทธิบาทอันประกอบด้วยวิริยสมาธิ และประธานสังขาร ย่อมเจริญอิทธิบาท อันประกอบด้วยจิตตสมาธิ และประธานสังขาร ย่อมเจริญอิทธิบาท อันประกอบด้วยวิมังสาสมาธิ และประธานสังขาร ภิกขุทั้งหลาย อิทธิบาทสี่เหล่านี้ อันภิกขุพึงเจริญเพื่อความรู้ยิ่ง เพื่อกำหนดรู้ เพื่อความสิ้นไป เพื่อละ อุทธัมภาคิยสัญโยชน์ห้าประการแล